ตุ้มมุงกระพุงลุงกระทุยกระบึกกระสักกระริกระออกออกตะกระทุงกระปรุงกระสิกระบุยกำระคุณกระตุยกระตักกระชุกกระรักกระบึดกระเตียวสะดึกกระบุยกำปะกึง เธอมันโคตรเสมยเสมยเธอแล้วอยากจะเข้าไปเคยเคยเธอว่างๆอยากจะชวนไปกึมกึมไม่รู้ว่าเธออยากจะตามไปดรึมดรึมหุ่นเธอมันช่างสะบึมสะบึมตอนในของแรกฉันนั้นสะบึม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  เหมือนกับพี่แทนบอย
พี่เอกร้องเพลงเพราะจริงนะไอ้สัตว์จริงๆครับและหลายเพลงที่แกร้องกับเมียผมแบบฟังตลอดเลยนะ เปิดยังอ่ะ
45แล้วลุงไก่
เอา50เลย
จะเป็นแบบพุทธ รอดูคลิปลุงไก่นะใกล้เสร็จแล้วนะลุงไก่
ตอนนี้ 70%แล้วครับ
โอเคกี่วัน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 
สัญญาว่าไม่เกินวันที่15นี้
เอเค เอาแล้วว่ะ
คลิปยาว 8 นาที
เอเค เอเค เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ โคตรอยากดูแล้ว เป็น8 นาทีที่คุ้มค่ามาก
ลุงไก่ลุงไก่ฮิวหน่อยนะครับลุงไก่
ไอ้พวกมึงไปเล่น .A กันมาเหรอ
อะไร
เมื่อคืนนะพี่
แรงกากอะ กากยัง
4,000 กว่าแล้ว
ใช่เหรอไอตีนะ พี่ตูนแกไปไหนอะ
ก็เล่นกับพี่ตูนมาไง
อ๋อเหรอพี่ตูนเล่นอยู่เหรอ
แต่เดิมพันนะ
ฮะ
ใครใจไม่นิ่งก็ไม่ให้เล่น
เดิมพันด้วย
ใช่เสียไป2,300น้องอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ ไปเอาคืนมาได้8เหลือ800
เอาเดี๋ยวบอกพี่ตูนมาเดี๋ยวมา ตูนอยู่ปะวะ
อย่าร้อง
มึงอาจจะร้องไอสัตว์
ไม่ร้องอยู่แล้วไม่ร้องอยู่แล้ว
ก็มาดีกว่าอย่าพูดเยอะไอสัตว์มา
มาดิมาดิก็มาดิ
ไอสัตว์
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
ไม่เหมือนกันที่มึงเล่นไพ่กับกูนะกูบอกแค่นี้
เออมาเหอะ
จะแดกให้หมดตัวเลยสัตว์
เอา
แต่การมาทำเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเต๋
ไม่ก็น้องเล่นน้องเต็มใจเล่นกับพี่ตูน
แคสว่ะ
ผมไม่แคสนะ
ผมไม่แคสครับ
กูก็ไม่แคส
อุ้ย ไม่ตายได้ไงวะ
คือแม่งถังขยะแม่งอยู่ตรงไหนวะ
ผมว่าเดี๋ยวก็แคส
กุยขำปะคี
ไหนรู้บอกจะไม่เล่นเกมอื่นแล้วโอ้ยผมทำ story มาเยอะครับบางทีผมก็ต้องการวันชิวๆสักวันแล้วว่าพรุ่งนี้ค่อยเล่น story หนักต่ออะไรประมาณนี้บางทีมันก็ต้องพักกับ story สักแป๊บหนึ่งครับ คือเราเจอ story ตึงๆมาหลายวันแล้วมึงยังไม่ตึงกันอีกเหรอตึงมือกันไหมถามจริง
เป็นไว้แจ็ค
ไม่ตึงกันเหรอ
แพ้เด็ดขาดนี่คือคำสั่ง
ไอ้เหี้ย story ที่ผ่านมาแม่งตึงมากอันนี้ยังไม่จบนะว่ายังมีอีกเป็นกระตักเลยนะสำหรับเดือนเนี้ยผมบอกไว้ก่อน
เราคือแชมป์
story สมทรงสมชายนี่ยังไม่จบเลยนะ story แก๊งอีกนะ คือแม่งยังมีอีกเยอะเลยนะ ที่ยังไม่ได้เอามาเล่นเนี่ยไอ้เหี้ยตกเนี่ยไม่เกือบตก
วงแมลงตามนี่แล้วนะตามเฟสแล้วนะ
ตอนนี้ผมไม่เจอเลยอะ แต่ว่าผมเล่น GTA ผมเล่นครับ ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่เป็นเกม story จ่าตู้ก็มีเดี๋ยวเอา story จ่าตู้มาเล่นครับ ตอนนี้ผมไม่เจออะไรเลยเว้ยเฮ้ยเอาเป็นชปรุส เป็นชปรัส เอาเป็นชปุสตะขเหนียวก็จิมบัสอันไหนขบุยอัสเซกบุย แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ ที่ไหนวะ เคยว่าเวเงาจังอะ มาสักทีสิวะ สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยจริงอ่ะ โอ้โหไอสัตว์ บางทีก็ว่าง วงยังอยู่ที่ผมอยู่ ลืมกันยังครับ ยังครับพี่นัทสวัสดีครับ อาซิบีเอ อาซิบุส เป็นเดบัส
เธอตาย
เรื่องเลือดเหลือศูนย์ตอนกระโดดลงมา
เอ้ยพี่ผิดหวังในตัวเองว่ะ แจ็ค
กูก็ผิดหวังในตัวมึงว่ะ
ต้องอยู่ครับ
เองไหวเปล่า
ไอ้เซิร์ก
บ๊ายบายครับ
เห็นไหมลุงยังผิดหวังเลย
แต่กูผิดหวังกันที่ไม่ได้เหี้ยอะไรนะไอ้สัตว์
ติดจตุเทพแต่เขาต้องห้ามตายกันเซิร์ฟรู้ไว้ด้วย
ต้มชูชีพเอามาทำไมวะเนี่ย ของมึงบิ๊กรูทไหมเต๋ของกูไม่มีรูทเหี้ยอะไรเลยสัตว์
พิกรูท ยิงตายยิงสู้ไปคนหนึ่ง
สวย ตรงนี้สวย อ่ะปิดสปรูซ
ปิดสปาร์ค
เฮ้ยร่มมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยร่มชูชีพเนี่ย
เอาไว้โดดไงจำไม่ได้หรอที่น้องโดดอ่ะ จำไม่ได้หรอ
จำได้แต่ไม่อยากจำช็อตกาก
ร้องเจอกากก็โนหนึ่ง ไอ้ดำนี่เก่งจังวะ ดวงคู่
เอา
อะไรอะไรอะไร
มันกระตุกกูคิดว่าหลุด
โอ้โห
แพมเพิร์ส อ้าวกูได้ AK มาไม่ใช่เหรอวะ AK อยู่ไหนวะเนี่ย
จัดจัด ทุกคนขอให้รอดเจอกันวงสุดท้ายนะครับพี่เอสแจ็คกี้
อืม
อย่าตายเด้อ
ชิวๆอ่ะน้องชาย
ครับพี่ชายน้องเห็นพี่ชิวว่าโอเค
รถมันได้ทีละคันไม่ใช่เหรอต้องรอคันนี้หมดก่อนถึงจะเปิด
อ๋อเหรอ
ใช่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 
อีกคันหนึ่งได้ใช่ต้องเก็บกล่องไว้
ไม่รู้
ไว้แบบเคลื่อนที่
มีคนแค้นบ้างไหมอ่ะ
ไม่รู้แหละลุงไก่กับใครนะที่แคสไป
ผมคนหนึ่งอะแต่แค่ส่วนน้อยมั้ง
ใช่ใช่อันนี้ส่วนน้อยมากเลย
แสดงว่า เอาชัวร์ๆประมาณ45คนไม่แก๊ส
มึงลองเช็คดูเดเอ็ก เช็คดูเดแสดงว่าเป็นที่จุดปะ จุดมันน้อยไป
ปิดสคริปต์ไปหมดแล้วอ่ะ
ผมว่าจุดไม่เกี่ยวพี่เพราะบางคนมันลงไปถึงพื้นนั่งอย่างแคสก็มี
ไม่ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เดฟดูให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เดฟลองไล่ให้ ขนาดรถแคสมันยังได้แล้วเลย
อ่ะปิดแต่ปุ๊ส อ่ะเป็นแต่ปัส
ปิดแต่พูด
เพราะวันนี้กูจะกินข้าวเหนียวให้หมดปรัด
อะไรอ่ะ
อะไรมึงอะ
ไม่พี่อะไรอ่ะ
มึงอะไรสัตว์
พี่อะไรอ่ะ
มึงอะไรอะไอ้เหี้ยอยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนอะไรสัตว์
เจ้าพี่อะไรอ่ะ อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็เจอ
ล้าง
อยู่ไหนอ่ะ
กูแค่นั้นอะ
สมอง
มาเหอะมาเหอะมาเหอะ
แค่บอกมาว่าอยู่ไหนเดี๋ยวก็รู้ไอ้สัตว์
รู้
วงแม่งก็เหี้ยไปบางทีอะ
มงเวลสามโคตรแรงเอ้า โอเค ไก่ปะวะโคตรไก่ ใครวะ มีคนหัวกันครับ เจอแล้วหนึ่งคนสองคนมันยังคุยกันอยู่มีคนหัวกันครับ ขอฟ้องประธานครับที่เคารพ โอ้โหแม่งเป็นร้อยเลยไม่อยู่เป็นร้อยเลยหัวกันเต็มเลย3-4 คนเลย
อาติอย่าร้องอาติอย่าร้อง
มันหัวกันทำไมอ่ะ
อาติอย่าร้อง
มันยิงด้วย เฮ้ยมันไม่ควรหัวกัน
อะไรคนหัวกันไปถึง
มันหัวกัน4 คนนะพี่ ทีมสควอตเลยอ่ะ
มันก็ประกาศเด้ประกาศเด้ประกาศเด้ถ้ามึงไก่ประกาศเซ่จะบื้อไงเต๋
ไปดูเลยใครอะ
ผู้หญิงหนึ่ง แล้วก็ผู้ชายน่าจะ3มั้งวิ่งกันอยู่หน้าร้านเสื้อตรงตลาดอ่ะ
เขาจะปกป้องผู้หญิงหรือเปล่า
3 คนเนี่ยนะผู้ชาย 3 คนบอกว่าผู้หญิงเนี่ยนะ
เออ เขารวมตาปกป้องผู้หญิงคนเดียว มาละพี่นัดกูมาละไอสัตว์
มีสมิโก้ด้วยนะ
โอ้โหสารเลวจริงๆ
โอ้พี่นัทด้วยนะครับ
แจ็คกี้โอ้แมคโดนัลด์
เฮ้ยช่วยด้ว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 ยช่วยกูด้วยอยู่ในภูมิช่วยกูก่อนเฮ้ย
โอ้ นึกว่าเจ๋ง
ช่วยกูก่อนดิ
เหลือเชื่อว่ะบางที
วงแม่งแรงเกิน
น้องตายกันแบบพี่เหลือเชื่อว่ะ
ให้ตีช่วยกูด้วย
เราคุยกันแล้วไง
ลูกไก่ช่วยผมหน่อยดิเมื่อกี้ผมพลาดลูกไก่
ใครอะ
warp หน่อยดิ ลูกไก่ช่วยผมหน่อยดิ warp มาช่วยผมหน่อยดิผมพลาดแล้วลูกไก่ warp มาช่วยหน่อยดิไม่ได้เล่นแล้ว
ผมพลาด ผมพลาด
ลุงไก่ผมตายโง่ลุงไก่ warp มาช่วยหน่อย
ไหนอะ
เนี่ยอยู่ในพุ่มเนี่ย warp มาช่วยหน่อยเร็วผมตายโง่มากเร็วๆผมอยากเล่นต่อ
ใครก็ขับรถวะ
ลุงไก่ผมขอร้องลุงไก่
มาชื่ออยู่
เร็วแบงโรนัล เร็ว ช่วยดิ
ช่วยเถอะเขาไม่ควรตายแบบเนี้ย
ช่วยหน่อยไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ควรตาย
ไหนตีใครตรงทีมอยู่ตรงไหน
จุบไม่ได้มันต้องให้คนที่มันเล่นอยู่อ่ะผมออกจากเกมไปแล้ว
มันไปอยู่มันหน้าร้านมันตายหมดละมั้ง
ไอ้แจ็คออก
มันอยู่
ตายหมด
เกมยัง
นอกวงอะ
แล้วมันนอน
ไอ้แจ็คตายป่ะ
ตายครับ
แตกตาย
ไอ้ตีช่วยกูได้ป่ะ
พี่อยู่ตรงไหนน้องยังไม่รู้เลยน้องอยู่นี่นี่อุโมงค์นี่
อุ้ย ตีช่วยกูด้วย
โอ้ยค้างโอ้ยตีค้าง กูค้าง กูอยากเลิกว่ะ
กรีดแตกกรีดแตก
กูอยากเลิกว่ะ พี่อยากเลิกว่ะ โอ้ที่ถึงแน่ๆอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมเซิร์ฟต้องเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไปเล่นยัง มันว่ากูว่ามันนะเว้ยกู
โอ้
ตี
โดนหักหลัง
ว่าไง
กูจะบอกอะไร
อะไร
ห้ามโกรธปะ
ฮะ
ห้ามโกรธปะ
เออ
อย่าโกรธนะ
เออไม่กด
เมื่อกี้กูกำลังจะดึงมึงแต่กูไปกดให้มึงค้าง
โอ้พี่เอ๋ ทำไมพี่ทำอย่างนี้วะ อ่า ไม่พี่ทำไมพี่ต้องทำอย่างนี้อ่ะ พี่น้องฟูมากอ่ะ
เฮ้ยใครก็ได้ตัดคลิปให้ไอ้ตีดูดิ มึงรู้ไหมทำไมกูถึงให้มึงมาช่วยนะกูใช้ตัดคลิปให้กูให้มึงดู
ไม่พี่ทำไมพี่โอ้
กดผิดปุ่มมันอยู่ข้างบนเหมือนกัน
น้องชนะอ่ะน้องชนะอ่ะ
ปุ่มมันอยู่ข้างบนเหมือนกันกูกดผิด กูไม่รู้ดิกูกดผิดอ่ะ
โอ้แม่ง ปาแบบ
กูกดผิด ถ้ากูกดผิดอ่ะก็ควรจะดึงมึงมาแต่กูรีบอ่ะ
ทำไมดึงจะดึงกันบอกภาษาไทยอ่ะภาษาไทยอ่ะดึงอ่ะดอเด็กสระอึงอ่ะ
แต่มันอยู่ปุ่มเดียวกันไง
สระอึง ดอเด็กสระอึง
มันอยู่ปุ่มเดียวกันไง ไปค้างแบบไหนวะตี ไอเอ็กซ์แสดงว่ามึงทำให้พวกกูค้างอะเด็ มันทำให้ไอตีค้างได้แสดงมันทำให้พวกกูค้างได้ตอนพวกกูเล่นอยู่อ่ะ
โอ้โหกล้าเนาะ
ใช่ไหมมึงใช่ไหม
แต่ผมไม่ค้างนะ
ไอตีค้างแบบไหนวะ
โอ
ค้างจอขาวเหมือน้กันเลยค้างหลักการเดียวกันเลย
รอ
อืมค้างแบบค้างไปเลยอะแข็งอะ
ใครได้ตัดคลิปมาหน่อยดิ
ยิงไม่เป็นไร ยิงไม่เป็นไร
ตัดคลิปให้หน่อยดิเดี๋ยวส่งให้ตีดู